อู้อาเลยมันจะจบยังไงครับทั้งสองสนามครับแต่คนที่สามที่สาม ดูกันใหม่ครับมาดูมีสุขในสนามทางด้านของมีสุขดูโยกย่อแล้วย่อย่อแล้วโยกอู้แล้วเปิดมาลูกนี้เข้าทางของภูริควรที่เวลามาจะไม่ได้ใครก็สุดจะมีสุขได้บอลหลุดจากตรงนี้ครับ เอาเลยเอาเลยเข้าทางฝั่งโทษทางขวาเฮ้ยไม่ใช่ ประตูเดียวกันนี้ เอาเลยขึ้นมาตรงนี้ครับมีสุขโอ้โหแบบแม่แล้วกระชากออกมาก็โดนสอนนะสำหรับภูริก็ช่วยกันมาเล่นได้ดีสำหรับตรงนี้ก็ภูริเปิดมาก็อุ้มดูทางด้านของมิสุลึกไปถึงกองหน้าของเขาแล้วก็เรียบร้อย เอาแล้ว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 ไล่ขึ้นมาเป็นสามประตูต่อสี่ครับมันมีสุขครับ โอ้แล้วครับทีนี้ก็สนุกทั้งสองสนามนะครับสนามที่หนึ่งก็สนุกก็อยู่สนามที่สองครับหลังลูกควรเอาประตูของลูก เอา ดูเอาไหมดูได้ไหม เอาละครับที ทีออกแล้วซ้ายของทีเปิดขึ้นมาใส่ทีโดนดักมาเลยทีของมีสุขกลางสนามลูกกลางครับเปิดโยกโยกขึ้นมาเปิดไม่ได้ครับขึ้นมาตรงนี้ทางขวาพยายามจะเล่นในพื้นที่แคบๆก็เป็นเปิดไปแฉทางขวาให้ไปไหน โอ้ดูแล้วมาทำให้ติดหลังตะข่ายครับแล้วคุยแล้วเท โอ้น้องแตม เปิดมาทีครับมาทีก็ไม่ผ่าน ส่งมาถึงหลัง โอ้แล้วกระตุกมาไม่สวยครับมาที่สุดลูกนี้เจอหัวไปเอาไม่พ้นตกพื้นครับดูลงไป ในสนามที่สองลุ้นกันใหม่ครับมันมีสุขดีครับติดเข้าซ้ายติดเข้าขวา ขึ้นมาของมันมีสุขดูสุขโยกโยกลูกนี้ ไม่ได้กลับมาที่พีครับ แล้วกดใจกลางบอลเอาของผู้สาประตู เอาละครับที่สองก็คือนี้เราจะสนามที่หนึ่ง เราจะมันอยู่สนามที่หนึ่งได้ กับสนามที่สองต่อสองเอาละครับสองหลังไปเปิดยังไงยังเปิดที่โอ้ยได้ครับลูกนี้ของภูริ ผู้สักจดจ่อครับแม่นี่ครับกองหลังอย่าง นี่ครับตัวเกาหลีเลยคุณคุณคุณ เอาลงมาย้อนกับพีทยังไงหล่อหลอกอยู่ในสนามที่สองพีทกระชากแล้วเปิดคุณคุณมุดขึ้นมาเอาแล้วหลุดขึ้นมาจังหวะนี้สองต่อแล้วเรียบโอ้โห ซุปเปอร์เซฟ ผู้รักษาประตูของภูริครับทำได้ยังไงเหลือเชื่อแบบนี้ โอ้ต้องลูกนี้ต้องใส่สกอร์แล้วครับแม่แต่บอกกันเลยว่ามันยากครับแม่ผู้รักษาประตูจะเซฟไม่ได้ครับภูริ อยู่ในสนามที่หนึ่งเอาละครับฟรีคิกทางด้านของมณีสุขอะคาเดมี่ครับ ต้องการประตูขยับขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่ กำแพงยังจับบอลครับมาดีครับมาแล้วครับมาไม่ต้องมองกับผมกำแพงไม่ต้องผมกับไม่ต้อง เอาเลยเดี๋ยวมาดูครับฟรีคิกทางด้านมณีสุขวิ่งเข้ามาใส่ซ้ายพักเรียบร้อย ก็ยังติดเซฟผู้รักษาประตูครับทางด้านของ ภูริอะคาเดมี่ครับ เอาเว้ยยังไงคุณมาแล้วเข้าแล้ว โอ้ยสนามที่สองมันเหนียวจริงครับผู้รักษาประตูโอ้แล้วดูเป็นหลอหลอก โอ้นี่ครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับถ้ายิ่งเซฟความมั่นใจครับยิ่งดี โอ้แล้วขึ้นมาตรงนี้ครับอะไรขึ้นหนึ่งติดกลางหนึ่งแข่งโค้งไหลขึ้นมาทันหรือไม่ทันได้หรือไม่ได้แล้วดูเพื่อนก่อนนะดูเพื่อนก่อน สนามที่สองดูเพื่อนก่อนนะ โอ้แล้วนี่ครับมอเตอร์ไซค์กับสิบล้อ โอ้โหในสนามที่หนึ่งครับภูริทางด้านเอาแล้วยังไงคุณคุณ มีกองหลังเกาหลีใต้